อุ้ยปนป่าไหม สวัสดีครับ กล้องเอียงเอียง
ยังสูงผม
มา
กระเจิงกระเจิง
เขาไม่ซ่อนกลางเนาะ
กินรส
กินรสเตี้ย ปนป่าปนซอสปนป่าเงี้ย นี่ ราดเขา วิธีการกิน กระถินด้วยครับผม กระถินหน่อยความเนี้ย สุดยอด กับหมูย่าง
เกลือเหลือง
ชอบ มันปรุงง่ายเนาะ
น่าจะเลื่อนอาหาร
ก็ปรุงง่ายจ้ะครับ คือไอ ปนปลาปนปลา
เก็บเอาของข้างบ้านแล้วพี่น้อง แล้วมาเถาะ
เขือเหลืองบ่ได้ดอง กรอบ กรอบครับ ดังไปฮอดกาฬสินธุ์เลย
กินอยู่ร้อยเอ็ด กินอยู่ร้อยเอ็ดดังไปฮอดกาฬสินธุ์
อืม ร้อยเอ็ด ติด จังหวัดที่ติดกัน ร้อยเอ็ดติดกับสารคาม
เบิ่ง เบิ่ง กากไก่ เฮ็ดบ่เป็น นี่ฮู้วิธีเฮ็ดแล้ว เหี่ยวมันหยอดแม่นหยัน แต่ว่าแซ่บเด้อเนาะ
ต้องไป ต้มก่อนบ่ ลวกก่อนบ่ จังเอามาหมักบ่
ต้อง
ลวกก่อน
เดี๋ยวสิลองเฮ็ดใหม่ให้
คล้ายๆ หมูกรอบนะครับ ต้มก่อน
คนเฮ็ดบ่เป็น มันก็บ่ผิดแล้วพี่น้อง ลองผิดลองถูกไป ลมเย็น
เย็นดีเนาะ
มันว่าหน้าหนาว
ใกล้เลย ใกล้จะได้เกี่ยวข้าวแล้ว
โอ้ บ่ทันได้หว่านปุ๋ยอยู่ เกี่ยวเหรอครับหมอ ได้ที่ซักผ้าให้แน่นี่เห็นไหม วันหยุดอะ บ่ได้หยุด
น้ำมาแห้งครับเนาะ
อู้ย น้ำมาจนสะพานขาด
ไปบ้านนี้ยัง
เขาเจ้าได้ปลาว่าซั่น มันนะ
ตัดไปพุ่นบ่ ตัดไปบ้านโนนสวรรค์บ่
บ้านโนนสวรรค์นี่บ่
เอ้า
พุ่น เขาเจ้าบอกว่า
มันติดต่อกัน มันมีฝายน้ำยางได้ ก็เคยรู้นะ ตอนไปขายไอติม ตอนนั้นน้ำมาแห้ง แต่ว่า เอ้า ถ้าคุณบ้านนี่หยัง
ตอนนี้สะพานขาดแล้ว เขาเจ้าได้ปลาว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ปลาขาวปลานั่นเนาะ โลละจักบาท โลละ 20 หนึ่ง คั่วเฮ็ดปลาแดก คั่วตากแห้ง
ครับ
ยามมันหลาย
ยามมันอึดเด้ทีนี้ ยามมันอึดอะ
น้ำมาก
50 60
น้ำมากมีปลาเลย เพราะว่าน้ำมาจากทางกาฬสินธุ์ แต่ว่าปีนี้บ่ท่วมหรอก
บ่ท่วมดอกแต่ว่าน้ำหลายน้ำก็อาจสิ
นะ
มาช้า
เป็นหยังเด้ เพราะว่ามีแก้มลิงอยู่นี่นะ บรรจุน้ำ
เขาเจ้าเฮ็ดใหม่แล้ว
กักเก็บน้ำได้ประมาณ หลายล้านล้านลูกบาศก์เมตรพู้นเด้นะแม่เนาะ มันไงเด้อ เนาะ
ปีนี้บ่ทันได้เห็นน้ำ ท่วมทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่
อืม
ทุกปีมาแล้วบัดนี้
อืม
บ่กล้าเอาแคบไก่ขึ้นอวดอยากอาย <laughs>
ทดลองฮะ
อย่าว่าแซ่บอยู่
มีร่มมันเขา ต้องใส่ทอดใหม่ๆใส่ถุงเลยเพราะมันเย็นแล้ว
มันสิกรอบว่ะ
อืม บ่ให้อากาศเข้าไหม ถ้าอากาศเข้ามันก็ ต้มเขาเนาะ
แต่รสชาตินัวพอดีเลยเนาะ
อืม รสชาติโอเคอยู่ ใช่ได้ อืมแม่ นิดหน่อยดีดีมาก อืมข้านเก่งเหรอ
ถีบจักรยานเดินไป มันหยุด
อืม
แต่อย่ากวน
ขี่จักรยานเป็นว่ามึง อืม นี่เก่งเหรอวะ คือจักรยานงามเหรอ อืม อืม ต้นนะต้นนะต้นนะ อืม เออพี่ขี่เก่งเลยวะบู๊ยเด็ก
เออ
โอ้ต้นนะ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 
โอ้โอ้โอ้
ต้นนะต้นนะ อืม อุ้ยเบรกเก่งเหรอ
จะไปไหนจะไปไหน
มาเล็กเลย
เออไม่ให้ดอกมะลิอย่าไปเก็บ
หนูจะ
เฮ้ย ไปเก็บอะไร เด็ดดอกไม้มาด้วยเลยเนี่ย ดอกไม้ตื่นสายเพิ่นว่าดอกมะลิเอ้ยดอกยังก็ กุหลาบ เน่ๆใส่ถุงเท้าลงไปนะเหยียบน้ำนั่นนะ
แล้วตีนก็เป็นตุ่มนี่เนี่ย
มันจะเหยียบน้ำ พอฟันผักขาลงหัน
มาแล้ว
พอแล้วละ
พ่อ
ถอนออกมา พอแล้วพอแล้ว
บักเสียแซ่บเว้ย
มา เร็วงู
ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อ
รับขึ้นมาหรอ
ว่าขึ้นมาปิดประตูรัดเด้
เมื่อวานน่ะไม่อยาก คนถามมัน มันก่อนมาขายขาดขึ้น
ต้นทุนมันแพง
จะซื้อมาหูหนึ่ง
140
140 บาท ขอบคุณค่ะให้แม่
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ไม่แม่จ๋าเหรอ
แม่อยากทำแบบนี้คืออันสีเขียว
หอมแก้ม
จะเป็นช่อ โอ้ยตาย
พอพอ